ยินดีต้อนรับสู่ The SiamRider ช่องที่รวมเรื่องราวรถจักรยานยนต์และยานยนต์สุดล้ำจากทั่วโลก วันนี้เราขอพาทุกคนไปสัมผัสกับรถจักรยานยนต์ลึกลับแต่ทรงพลัง 2025 Rashke Sitaron ที่กำลังสร้างความตื่นตาตื่นใจในแวดวงรถบิ๊กไบค์ด้วยดีไซน์ล้ำยุคเทคโนโลยีสุดล้ำและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งบนถนนและเส้นทางผจญภัย ดีไซน์ที่ฉีกทุกกฎเกณฑ์ Rashke Sitaron 2025 มาพร้อมกับเส้นสายที่เฉียบคมไฟหน้าแบบ matrix LED โฉบเฉี่ยวดุดันและแฟริงทรงแอโรไดนามิกที่ช่วยลดแรงต้านลมในความเร็วสูง เฟรมแบบอลูมิเนียมคอมโพสิตให้ความแข็งแรงแต่น้ำหนักเบา ช่วยเพิ่มสมดุลขณะขับขี่ทั้งยังมีให้เลือกหลายสีสันที่ได้รับแรงบันดาลใจจากกลุ่มดาวและจักรวาล เครื่องยนต์และสมรรถนะแรงดั่งพายุในอวกาศ ขุมพลังของ Rashke Sitaron เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 998 ซีซีพร้อมระบบวาล์วแปรผัน VVT ที่ให้แรงม้าสูงสุดถึง 185 แรงม้าแรงบิดมหาศาลในทุกช่วงความเร็ว ส่งผ่านกำลังด้วยเกียร์ 6 สปีด quickshifter และระบบ slipper clutch รองรับทุกจังหวะการเข้าโค้งอย่างมั่นใจ เสียงเครื่องยนต์ที่ดังกระหึ่มเหมือนเสียงแห่งจักรวาล เทคโนโลยีอัจฉริยะล้ำหน้าเกินยุค ระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ของ Rashke Sitaron ไม่ธรรมดามาพร้อม IMU 6 แกนระบบ Traction Control ปรับได้หลายระดับโหมดขับขี่ที่สามารถตั้งค่าได้ตามสไตล์ผู้ขับ ทั้ง Touring สปอร์ตและ Rain รวมถึงหน้าจอ TFT ขนาดใหญ่ 7 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และระบบนำทางแบบเรียลไทม์พร้อมระบบแจ้งเตือนล่วงหน้าผ่านบลูทูธ ช่วงล่างและความปลอดภัยเหมาะกับทุกเส้นทาง โช้คอัพหน้าแบบ upside down จากโชวาและโช้คหลังแบบโมโนช็อคปรับระดับได้ ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงในทุกสภาพถนน ระบบเบรก Brembo ทั้งหน้าและหลังพร้อม ABS Cornering ทำงานร่วมกับระบบ Engine Brake Control ช่วยให้ควบคุมรถได้แม้ในทางโค้งที่คาดไม่ถึง ความสะดวกสบายพร้อมสำหรับทุกการเดินทาง เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ เบาะผู้ขี่และผู้ซ้อนแยกอิสระเพิ่มความสบายในระยะทางไกลถังน้ำมันความจุ 18 ลิตรรองรับการเดินทางไกลโดยไม่ต้องแวะเติมบ่อย พร้อมระบบ Keyless Start และช่องเสียบ USB-C สำหรับอุปกรณ์เสริมเพิ่มความสะดวกในทุกทริป สรุป Rashke Sitaron คือการหลอมรวมระหว่างอนาคตและจินตนาการ 2025 Rashke Sitaron ไม่ใช่แค่รถจักรยานยนต์แต่คือสัญลักษณ์ขององค์การผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล้ำสมัยและจินตนาการอันไร้ขอบเขต เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความโดดเด่น ความเร็วและความมั่นใจในทุกจังหวะการขับขี่ หากคุณคือคนหนึ่งที่หลงใหลในการเดินทางและความแรงอย่างมีสไตล์ Rashke Sitaron คือคำตอบ ติดตาม The SiamRider แล้วคุณจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของโลกยานยนต์ หากคุณชื่นชอบรถจักรยานยนต์แบบที่มีเอกลักษณ์และไม่เหมือนใคร อย่าลืมกดติดตาม The SiamRider เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดทั่วทุกมุมโลก แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ